ครับสวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับมาเจอ กับผมอีกครั้งนะครับในแปลงอ้อยนะครับแปลงที่2นะครับแปลงที่2นะครับ แปลงแรกที่ลงคลิปก่อนหน้านั้นนะครับอยู่แปลงนู้นนะครับ2 เดือนแล้วก็ สูงเลยครับประมาณ150 เซนได้นะครับก็ เอาจากไอ้ต้นถึงปลายใบนะก็ประมาณ2 เมตร50ได้นะครับ2 เดือนเนี่ย ถึงนะครับเพราะว่าน้ำดีนะครับตัดรากฝังปุ๋ยเรียบร้อยนะครับน้ำเพียงพอใบไม่เหี่ยวไม่แห้งนะครับทีนี้มาดูแปลงนี้ครับที่ผมลงคลิปที่ว่าปลูกร่องห่าง นะแปลงนี้เป็นแปลงสาธิตครับก็คือว่า อยากลองปลูกให้ห่าง มากกว่าปกติ นะครับปกติก็จะประมาณเมตร20นะครับแต่ว่าผมตอนนี้ผมใช้เป็นเมตรน่าจะ50แล้วแหละนะเกือบเมตร50นะครับนี่ ร่องห่างๆแบบนี้ครับอันนี้เป็นอ้อยนะครับตอแรกนะครับอายุก็2 เดือนเศษๆนะครับ2 เดือนเศษๆแปลงนี้นะครับก็ณวันที่ถ่ายนะครับก็อายุเฉลี่ยสูสีกันนะครับกับตรงนั้นนะ ใกล้เคียงกันเลย นะคู่ขี้สูสีกันเลยนะครับ วันนี้นะครับมาอัปเดตให้ดูนะครับ ในช่วงของ การฆ่าหญ้านะครับมีแล้วนะครับปัญหาหลักๆเลยนะครับในช่วงหน้าแล้งก็คือเราใช้สายน้ำหยดเนาะ ทีนี้หญ้ามันก็ขึ้นแบบเนี้ยนะครับนะสังเกตนะครับดูใบอ้อยนะครับจะไม่เหี่ยวไม่เฉานะครับเพราะว่าน้ำเพียงพอนะครับแต่ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นหญ้าแห้งก็คือยาฆ่าหญ้านะครับที่ผมใช้เนี่ย ก็เป็นกลูโฟซิเนตแอมโมเนียม นะครับกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมนะครับ กึ่งดูดซึมกึ่งเผาไหม้นี่แหละ ก็ได้ผลเลยครับเนี่ยก็ฉีดไล่ล่องไปนะครับตรงที่มีโคนเราก็ฉีดเหมือนกันแต่นะครับแต่ก็คือว่า มีเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับที่จะฉีด นะครับสังเกตดูตรงนี้นะครับเห็นไหม หน่อที่เขาขึ้นมาเนี่ยจะไม่ตายที่ผมฉีด นะครับหลักการง่ายๆครับคือ1นะครับกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมเนี่ยจะใช้ฉีดแบบแห้งนะครับจะตายดีนะครับแดดๆเผาๆไหม้เนี่ย ยิ่งจะตายดีเลย แต่ทีนี้มันจะเกิดปัญหาว่า แล้วผมใช้น้ำหยดใช่ไหมใช้น้ำหยดแล้วทีนี้อ้อยมันเกิดขึ้นมานะครับ มันจะไม่ตายหรอไอ้พวกเล็กๆที่เป็นตออ้อยนะครับเทคนิคของผมนะครับ ผมใช้นะผมไม่รู้ว่าถูกผิดแต่ว่าผมทำมาแบบนี้นะครับตอมันก็ไม่ได้ตายนะมันก็ขึ้นมาแบบนี้เหมือนปกติเลยเห็นไหม เนี่ยก็ยังขึ้นมาปกติ นะครับ เทคนิคของผมก็คือทำอย่างไรก็ได้อย่าเพิ่งให้ตออ้อยมันขึ้น มันจะมีระยะหนึ่งนะครับ ประมาณ 1 เดือนแรกนะครับ ถ้าน้ำเพียงพอความชื้นเพียงพอเนี่ยอ้อยมันจะแตก ตอขึ้นมาเลยนะครับ มันจะมีแตกหน่อช่วงนั้นนะครับ เราต้อง ห้ามฉีดห้ามทำอะไรมันนะครับ ให้มันโตขึ้นมาก่อน ทีนี้พอให้สูงกว่าหญ้านิดนึงนะครับ เราจะทำการงดน้ำงดน้ำก็หมายถึงว่าชะลอการแตกหน่อขึ้นมาใหม่ ถ้าโดนน้ำปุ๊บอ้อยมันจะแตกหน่อขึ้นมานะครับ อ้อยมันจะแตกหน่อขึ้นมา แต่ถ้าไม่โดนน้ำนะครับ อ้อยมันจะชะงักนะครับ เห็นไหมเวลาโดนน้ำ อันนี้คือผมปล่อยน้ำให้รอบที่2นะครับ หลังจากปลูก ตอนที่ปลูกผมปล่อยให้รอบแรกแล้วนะครับเขาก็แตกหน่อขึ้นมาปกติ โตขึ้นมา ทีนี้ พอมันโตขึ้นมาปุ๊บหญ้ามันเริ่มเยอะด้วยใช่ไหมล่ะ ทีนี้นะครับ เวลาที่เราให้น้ำมันเนี่ย หญ้ามันก็จะขึ้นมาด้วยนะครับ อ้อยก็โตขึ้นมาด้วย นะครับ เราก็เลยงดน้ำเพื่อไม่ให้ตอมันขึ้นอีกนะครับ ประมาณสัก1อาทิตย์นะครับ หรือ1อาทิตย์ครึ่งไม่เกิน2อาทิตย์นะครับ อ้อยมันจะรู้สึกว่า มันน่าจะแล้งแล้วแหละเขาก็จะชนะการเจริญเติบโตหน่อที่เขาอยู่ใต้ดินเนี่ยเขาก็จะยังไม่ขึ้นมา เขาจะรอน้ำนะครับ ในช่วงนั้นแหละครับ เราก็ทำการฉีด นะครับ ฉีดยาฆ่าหญ้ารอบแรกนะครับ เพื่อ ตอเนี่ยมันก็ยังไม่ขึ้นมานะครับ ฉะนั้นมันก็จะไม่ค่อยโดน นะครับ หลังจากฉีดเสร็จแล้วนะครับ ให้ยา ซึมนะครับ ให้ยาซึมก่อนนะครับ ซึมเข้าไปสัก3วันถึง4วันนะครับกลูโฟซิเนตครับ ถ้ามันฉีดดีๆเนี่ย ประมาณ 4-5 วันก็ตายแบบนี้เรียบร้อยแล้วครับ นะ ก็ตายแบบนี้เลย นะครับ จากนั้นพอ 4-5 วันนะครับ มันตายแล้วก็มั่นใจแล้วว่ามันตายหรือเราจะไม่เก็บซ้ำหรืออะไรซ้ำเนี่ย นะครับเห็นไหมเนี่ย อันนี้ผมฉีดเข้าไปเลยเห็นไหม มันก็ไม่ได้ตายนะครับอ้อยนะ พอรู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามันโอเคแล้วแหละพอใจแล้ว เราก็ค่อยปล่อยน้ำมาให้ระดับที่2ก็คือช่วงประมาณเดือนที่2นี่แหละเนี่ยที่ผมกำลังปล่อยมาเนี่ย อันนี้คือรอบ2นะครับ อ้อยมันก็จะโตขึ้นมาอีกนะครับยา ที่เราฆ่าหญ้าไปมันก็จะตาย นะครับ เห็นไหม เนี่ยหญ้าก็จะไม่มีอ้อยก็จะเขียว ทีนี้หลังจากนี้ไปนะครับ หลังจากที่เราดูลักษณะของใบอ้อยแล้วเนี่ย มันรู้สึกว่ามันเริ่มเต่งตึงเรียบร้อย ใบไม่เหี่ยวนะครับ ไม่แห้งเนี่ยแบบนี้ก็ยังแห้งอยู่นะเห็นไหมยังมีแห้งอยู่ต้องเติมน้ำให้มันเพียงพอ พอเติมน้ำให้เพียงพอปุ๊บ หน่อของเขาเนี่ย ไอ้ต้นเล็กเนี่ย มันก็จะขึ้นมา พอมันขึ้นมาปุ๊บนะครับ พอมันขึ้นมาปุ๊บ นั่นแสดงว่า อ้อยเขา เพียงพอต่อการเจริญเติบโตแล้วนะครับน้ำพอแล้ว เพราะว่าเขาค่อยเจริญเติบโตขึ้นมาไงถ้าสมมติว่าน้ำมันพอดี ไม่รู้สึกว่ามันแห้งนะครับ อ้อยมันโตขึ้นมา มันก็โอเคฉะนั้นนี่คือสัญญาณที่2นะครับที่เราจะพ่นปุ๋ยนะครับพ่นปุ๋ยเพื่ออะไรฟื้นฟูนะครับฟื้นฟูที่เราฉีดยาฆ่าหญ้าบางครั้งมันโดนใบนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ยแบบนี้ เห็นไหมก็โดนใบนะครับกลูโฟซิเนตนะโดนใบแต่ไม่ตายนะครับเนี่ยไม่ตายโดนใบเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็จะฟื้นฟูให้เขานะครับ เราก็จะฟื้นฟูให้เขาพอเขาฟื้นฟูปุ๊บ จากนั้นช่วงพฤษภา นะครับช่วงพฤษภานะอาจจะมีฝนหลงมานะหรือเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับ เราก็เตรียมนะครับใส่ปุ๋ย นะ เตรียมใส่ปุ๋ยในรอบแรก ในรอบแรกไม่นับรวมปลูกนะครับอันปลูกก็คือส่วนปลูกนะครับเราจะใส่ปุ๋ยรอบแรกคือปุ๋ยเม็ดนี่แหละ นะครับ แล้วก็อีกเทคนิคนึงนะครับที่ผมกำลังจะบอกนะ เนี่ยสายน้ำหยดสังเกตดู ตอนแรกทำไมผมต้องเดินเข้า ไอ ตออ้อยนะครับก็เพราะว่าให้น้ำมันไปถึงเพราะว่าอ้อยมันยังไม่โตรากของเขาเนี่ยยังหากินไม่ได้นะครับรากของเขายังหากินไม่ได้เนี่ยเห็นไหมเราก็ต้องเอาน้ำไป ใกล้ๆโคนของเขานะครับแต่หลังจากนั้นนะครับพอเราเติมปุ๋ยหรือน้ำมันเพียงพอหรือฝนมาดีแล้วเราจะย้ายสายน้ำหยดเนี่ย เข้ามาตรงกลางร่อง ทำไมถึงย้ายเข้ามาตรงกลางร่องครับ ทำไมถึงย้ายเข้ามาตรงกลางร่องก็เพราะว่า เราจะไม่ต้องการให้ หญ้าไปเกิดอยู่ใกล้ๆนั่นแล้วนะครับเพราะว่าฝนมันน่าจะเริ่มมาถี่มาถี่หน่อของเขาเนี่ยก็จะแตกขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฉะนั้นเมื่อหญ้าฆ่าหญ้าเนี่ยไปโดน ตอเล็กๆของเขาเนี่ยมันก็จะทำให้ชะงักอีกครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้นเราจะไม่ต้องการและเราจะเอาเข้ามาตรงกลางเพื่อให้หญ้ามันขึ้นเลยนะครับรากของเขาเนี่ยก็จะค่อยๆขยับเข้ามาขยับเข้ามาหากินปุ๋ยแล้วก็หว่านตรงกลางไปเลยเวลาเราฉีดยาฆ่าหญ้าเราก็ฉีดตรงกลางไปเลยตรงโคนของมันเนี่ย ยังไงมันเกิดมาทีหลังนะครับหญ้ามันเกิดมาทีหลังยังไงก็โตไม่ทันอ้อยนะครับอ้อยก็จะทำหน้าที่คลุมใบนะครับคลุมใบเข้ามาสุดท้ายเขาก็จะ ไม่โตเองนะครับอันนี้คือหลักการง่ายๆที่ผมทำแต่ว่า มันก็แล้วแต่นะครับไม่บอกว่ามันจะได้ผล 100% นะครับขึ้นอยู่กับ บริบทของเรานะครับการฆ่าหญ้าน้ำปุ๋ยดิน นะครับแล้วแต่ นะอันนี้คือสูตรของผมนะเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตไปให้เรื่อยๆดู ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่นะ นี่ครับอ้อย2 เดือนครับนี่นะ2 เดือน นี่ปลูกมือนะครับเห็นไหมมันขึ้นแล้ว นะครับ สายน้ำหยดก็แบบนี้ครับ เห็นไหม มีอีกหนึ่งท่านนะครับที่ผมรู้สึกว่าจะได้ตอบคอมเมนต์อยู่นะครับอยู่ใน ช่องนี้แหละ ไม่รู้ว่าคลิปไหนนะ เขาถามว่า อะไรเนาะ ท่อเมนนี่ สายน้ำหยดเนี่ยเขาใช้กี่ไร่หรืออะไรยังไงนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละแต่ว่าผมจะมาตอบอีกนะครับท่อเมนของผมเนี่ยเป็น 1.5 นิ้วนะครับเป็น 1.5 นิ้วนะครับร่องทั้งหมดเนี่ย มีทั้งหมด16ร่อง16ร่องนะครับความยาวก็น่าจะอยู่ประมาณสัก30 เมตรไหม หรือ40 เมตรอยู่ประมาณนี้ครับ น่าจะอยู่ประมาณ40 เมตรนะครับ ความยาว มีทั้งหมด16ร่องนะถ้าจำไม่ผิดอีกนะ16ร่องนะครับใช้ท่อเมนตรงนี้นะครับแล้วก็น้ำหยดเป็นระบบ2รูนะครับน้ำหยดเป็นระบบ2รูนะความหนาอยู่ที่ 0.18 มิล นะครับท่อเมนอยู่ตรงนี้นะครับปั๊มน้ำนะครับอยู่ที่750 วัตต์3แผงนะครับของ Handuro นะครับบ่อน้ำเป็น4นิ้วนะครับบ่อ4นิ้ว นะครับน้ำก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับก็จะประมาณสัก3คิวนะครับประมาณนี้3คิว4คิวไม่เกินนี้นะ ดูกลางๆนะครับ แล้วก็มีคนถามอีกว่าเอ้าแล้วมันไม่ดันให้มันขาดหรือท่อน้ำแตกหรืออะไรเหรอครับ เอางี้ผมใช้มา2ปีแล้วนะครับคือจะแดดแรงแค่ไหนนะถ้าในสเปคนี้อัตราน้ำประมาณเท่านี้ ผมย้ำว่าแล้วแต่กรณีนะครับในส่วนของผมเนี่ยไม่แตกครับ ของผมต่อตรงมาเลยนะครับเห็นไหม นี่ต่อตรงมานู่นเลยนะครับก็3แผงนะครับต่อตรงมาแล้วก็เปิด16ร่อง ปกตินะครับ ผมต้องบอกก่อนอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไปทำแล้วนะครับรู้สึกว่ามันแรงนะครับน้ำมันแรงน้ำมันเยอะนะครับให้เปิดปลายสายตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ให้เปิดปลายสายตรงนี้ ตรงนี้ปลายสายหรือปลายท่อเนี่ยผมจะใช้เป็น บอลวาล์วนะครับเป็นบอลวาล์วตรงนี้ถ้าสมมุติว่ามันแรงดันมันเยอะนะครับแนะนำให้เปิดตรงนี้ขึ้นนิดนึงนะครับเปิดออกนิดนึงให้น้ำมันระบายออกฝั่งนี้ด้วยนะครับน้ำมันก็จะพอดีนะครับพอดีหรือไม่พอดียังไงหรือว่าแรงยังไงให้ไปดูที่ปลายสายด้วยนะครับให้ไปดูที่ปลายสายด้วยบางทีนะครับ ดึงสายไม่ตึงอย่างเงี้ยครับไม่มีหลักอยู่ตรงปลายสายนะครับเพื่อตึงสายนะครับมันก็อาจจะทำให้น้ำไม่ถึงไม่ทั่วถึงนะครับแต่ถ้าแนะนำก็คือให้มีที่ตึงสายเป็นหลักนะครับตอกแล้วก็มัดเลยนะครับท่อน้ำจะได้ตึงนะครับน้ำก็จะได้เดินสะดวก นะครับอีกหน่อยนะครับในคลิปต่อไปผมก็จะมาย้ายสายนะครับเข้าร่องกลางนะครับร่องกลาง ช่วงนี้หน่ออ้อยเนี่ยกำลังแตกขึ้นเยอะเลยนะครับหลังจากที่ฆ่าหญ้าไปเห็นไหม เริ่มขึ้นมาเยอะเลยมีแต่ของไอตัวใหม่ขึ้นมานะครับนี่เห็นไหมกำลังขึ้นมา แบบนี้ นะครับ รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ครับโอ้คลิปเริ่มยาวแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามดูว่าในคลิปที่ผมทำเนี่ย มันจะได้แบบไหนนะครับ หรือมีถูกมีผิดหรือ อยากแชร์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ผม ก็อยากเรียนรู้ใหม่ๆเหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยทำแล้วมันไม่ดีก็ฝากคอมเมนต์นะครับ มา บอกกันด้วยนะครับ เพื่อแบบเราจะได้ปรับปรุงเนาะเรียนรู้ร่วมกันนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ